มาดูต่อกับอีกการขึ้นของเนินคนละฝั่งกันนะครับ ซึ่งชันกว่าฝั่งแรกที่เราขึ้นกันไปนะครับ จะลองดูว่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ติดตามชมครับ เป็นไงกันบ้างครับ อีกเนินก็ขึ้นสบายหายห่วงนะครับ โอ้โห 125 ซีซีนี่กำลังเหลือหลายจริงๆนะครับ เป็นเครื่องเดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์นะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ